สวัสดีครับ หนึ่งในคุณสมบัติใหม่ล่าสุดของ iOS 16 ที่ผู้ใช้รอคอยกันมานานกว่า สิบห้า ปี เป็นหนึ่งในฟีเจอร์ที่ไม่เคยทำได้มาก่อนเลยบน iPhone นั่นคือการลบเครือข่าย Wi-Fi สารพัดที่เราเคยเชื่อมต่อไปทั่ว ทั้งร้านอาหาร สถานที่ให้บริการต่างๆ สนามบิน รวมถึงที่บ้านที่ทำงาน ซึ่งก่อนหน้าจะมีเพียงบางรายการเท่านั้นที่สามารถลบได้ แต่ตอนนี้สามารถลบได้หมดเลยครับ ไปที่ไหนมาก่อนเชื่อมต่อที่ไหนมาบ้าง ตอนนี้ลบได้ตามใจต้องการ แถมยังทำได้ง่ายๆ ดีต่อใจและการใช้งาน ไปดูวิธีกันเลยครับ ในหน้าจอ Home ให้เพื่อนๆแตะไอคอนการตั้งค่า แตะ Wi-Fi ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมาที่มุมบนขวา เพื่อนๆจะเห็นคำสั่งแก้ไขถูกเพิ่มเข้ามาครับ คำสั่งนี้ไม่เคยมีมาก่อนบน iPhone ใน iOS เวอร์ชันก่อนหน้า iOS 16 เพื่อนๆสามารถดูภาพเปรียบเทียบได้จากภาพที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ เมื่อแตะบนคำสั่งแก้ไข ให้ปลดล็อกเครื่องด้วย Touch ไอ ดี หรือ Face ไอ ดี ก่อนนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นๆ แอบมาดูข้อมูลโดยที่เราไม่อนุญาต รายการเครือข่ายที่เราเชื่อมต่อมาทั้งหมดจะแสดงขึ้นมา เพื่อนๆสามารถแตะบนไอคอน i ในวงกลม เพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติม รวมถึงตั้งค่าของแต่ละการเชื่อมต่อได้ด้วยครับ ถ้าต้องการลบ ต้องการทำลายหลักฐานว่าไปเชื่อมต่อ ไปใช้งานที่ไหนมาบ้าง ให้แตะเครื่องหมายลบในวงกลมสีแดงด้านหน้า แล้วแตะคำสั่งลบได้เลยครับ ด้วยวิธีง่ายๆนี้ จากนี้ไปเราก็สามารถลบเครือข่าย Wi-Fi ต่างๆ ที่เราเคยไปเชื่อมต่อไปใช้งานได้ในแบบที่ไม่เคยทำได้มาก่อนบน iPhone แล้วครับ นี่เป็นอีกหนึ่งคุณสมบัติใหม่ที่รอกันมานาน ตอนนี้พร้อมให้ใช้งานกันบน iOS 16 แล้วครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ